คนไปว่า น้ำงัวอยู่
เอางัวเขาคอก
ไปมาสวัสดีลูกค้าเลยฟังพี่เลย
ฮะอะไรนะ
สวัสดีลูกค้าเลยพี่
ลูกค้ามาอย่าง
มาแล้วมารอพี่เหน่งแล้วเนี่ย
สิบคนเลยเหรอ
สิบแล้วพี่
อืม
เข้ากล้องก่อนวะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มีอะไรครับ
มา
วันนี้จะขายอะไรอ่ะ
วันนี้
วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย มันพูดแข่งกัน
พูดแข่งกันอีกเออความหล่อก็เหงียนกันพูดก็พูดแข่งกันอีกเออ
อ่า ขายอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีวันนี้อยู่กับแผนกเครื่องครัวเหมือนเดิมนะคะก็วันนี้สินค้าพี่เหน่งจริงๆจริงๆอะไรนะ
โอ้โห ซุปเปอร์ล็อกเหรอ
กล่องซุปเปอร์ล็อคแต่เป็นซุปเปอร์ล็อคแบบมาใหม่
อันนี้ใหม่นี่
อันนี้เป็นซุปเปอร์ล็อคยังไงพี่
นี่อันนี้ใหม่เป็นแก้วได้อย่างดีเลย
เป็นแก้วปกติซุปเปอร์ล็อคเขาจะเป็นแบบว่า
พลาสติกพลาสติก
เป็นพลาสติกอ่าอันนี้เป็นสินค้ามาใหม่ค่ะคุณลูกค้าเป็นซุปเปอร์ล็อคแบบแก้วเพราะฉะนั้น เขาพิเศษคือแตกได้ไหมพี่จะเหลือหรือ
นะแก้วน้ำน้ำนะ
จะเหลือเลย
หนามากหนามากเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จะใส่ไมโครเวฟทนความร้อนได้ถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียสเลยอ่าทนได้เยอะกว่ากว่าพลาสติก
จริงเหรอ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเวฟได้นานขึ้นอ่า
สี่ร้อยเหรอ เปิดฝาออกด้วยเหรอ
เวฟได้นานขึ้นนี่ใช้ได้ทั้งกับเตาอบแล้วก็ใช้ได้ทั้งกับเตาไมโครเวฟสินค้าแนะนำใหม่วันนี้มีหลายขนาดด้วยใช่ไหมพี่เน่งอ่ะขนาดแรกก็คืออันนี้เป็นแพ็กเกจเป็นแก้วนะคุณลูกค้าย้ำว่าเป็นแก้วแล้วก็มีฝาล็อกให้สี่ทิศทางนะคะล็อกป้องกันสูญญากาศคือคุณลูกค้าสามารถเก็บในช่องช่องฟรีซได้แล้วก็สามารถใช้เวฟในเตาไมโครเวฟได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะพี่รูระบายอากาศให้แบบ
ระบายความร้อนไง
เวลาที่เรานี่เขาเรียกว่าเวลาเวฟก็คือสามารถเปิดฝาได้นี่สวัสดีค่ะพี่สุธีสวัสดีค่ะนี่
ยังดีเลยเหรอ
อุ้ย น่าจะแพงนะเนี่ยพี่ฝาล็อกก็แบบน่าจะแพงหนูเดาไว้เลยชิ้นนี้นะหนูเดาไว้เลย ให้เดานะ
ไม่แพงไม่แพง
เจ็ดสิบเก้าบาทป่ะ
ไม่ขาย
เจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าก็ได้อะ
ไม่
ไม่ขายเหรอเอาเก็บไป
ไม่ขายราคานั้น
ไม่ขายราคานั้นอะ
เออ
เท่าไหร่ดีคะวันนี้
ลดสุดๆเลย
มาเล่นเกมทายราคาไหมวันนี้พี่สุธีว่าเท่าไหร่ดีคะเออ หนูว่าแปดเก้าอ่ะหนูว่าแปดเก้า เวฟได้ตั้งสี่ร้อยองศานะเออ
เรามาทายปัญหากันใช่ไหมนี่
พี่สุธีตอบหน่อยเท่าไหร่คะนิ่งนิ่งนิ่งเอ้านิ่งสงสัยไปละ
หมูกับรถทัวร์ใครสวยกว่ากัน
<laughs> มีใครมีใครคิดว่า แปดสิบเก้า
หกสิบเก้าบาท
แพงไปไหมคะเออ
ลดแล้วลดแล้ว
ลดอีกแล้วเหรอ เอาสรุปขายเท่าไหร่คะเนี่ยรอพี่
ขายหกเก้าเลยขายหกเก้าเลย
เก้าบาท
ขายหกเก้านะอันนี้คือราคาจริงๆเลยนะ
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหหกสิบเก้าบาทคุณลูกค้าหกสิบเก้าบาทขนาดบรรจุเท่าไหร่นะโอ้พี่เหน่งมีเคาะโชว์ด้วยย้ำว่าเป็นแก้วค่ะขนาดบรรจุเท่าไหร่
แก้วนะเนี่ย
บอกไหม
เฮ้ยสิมองสิมองเห็นสายตาดี
มองเห็นบอก
มันมืด มันมีแวน
สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะขนาดบรรจุของเขานะคะคุณลูกค้านี่เป็นแก้วหรือเป็นพลาสติกนี่เป็นคำถามที่
มันมีแวนตอง
<laughs> เราควรจะต้องแจ้งเอาพี่เน่งโชว์หน่อยพี่ ลูกค้าถามว่านี่โอ้ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยแตกแล้ววะกูว่ะเคาะแห้งหมดเว้ย คนอยากหู้ก็เขาเคาะเคาะที่กันนะ
พี่สนีเชื่อเชื่อไหมคะเชื่อไหมพี่ถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกแรงเคาะแรงขึ้นกู
เวนมัดแล้ววะนี่เบนเบนมัดเคาะแห้ง
ทนทนทนเมื่อกี้พี่เหน่งเคาะไปยังไม่มีล้าวเลยนี่เป็นแก้วนะพี่เป็นแก้วเป็นแก้วเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทอ่า
เออ เป็นแก้วดิบางที
เป็นแก้วเป็นแก้วเคาะโชว์แล้วเคาะโชว์แล้วถ้าแรงกว่านี้คืออาจจะบินแล้วใช่ไหมพี่เหน่ง
แก้ว แก้ว แก้ว
อ่ะสุดยอดเลยคุณลูกค้าอันนี้เป็นแก้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการทนความร้อนเขาจะทนได้เร็วขึ้นกว่าพลาสติกอ่ามาดูมีหลายแบบมีหลายแบบแบบถัดไป หกสิบเก้าบาท มีใหญ่กว่านี้หรือเปล่าครับเย้ มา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  ดีใจจังเลยอ่ะขายของแล้วมีคนสนใจเลยนี่คุณหยิบแก้วมาหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่ใช่แก้ว
ไม่ใช่แก้วครับ เริ่มแก้วเริ่มแก้ว
แก้วเอาแก้วมาก่อนใจเย็นแล้ว
หมดแล้วแก้วหมดแล้ว
แก้วหมดแล้วเหรออันนี้ก็ไม่แก้วแล้วเหรอพี่
ไม่แก้ว
โอ้ยน้ำตาจะไหล
มีแต่แก้วรอริน
ไม่มีแล้วพี่แก้วมีแค่นั้นแหละมีอันเดียว อันนี้เป็นแบบไหนครับ
แบบ
พลาสติก
พลาสติกครับ
อ่าพลาสติกปิดสี่ทิศทางแล้วก็ฝาเวฟได้นี่เวฟได้เวฟได้นี่เพราะว่าเขาจะมีเปิดระบายอากาศได้นะคะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นแก้วใช่ไหมพี่อ๋อนี่ใหญ่แล้วนะ
ใช่ นี่ใหญ่สุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเจ๊ขายได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนลูกพี่ทีละอันทีละอันมา
อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะ
มาดูแบบถัดไปนะคุณพี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไหน
มิลลิแอลนะครับตัวนี้
นี่เป็นไฟวะ
อ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
โอ้ย
ค่ะคุณพี่ไซส์นี้นะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะป้องกันแบคทีเรียลดกลิ่นตกค้างแล้วก็ทนรอยขีดข่วนแล้วก็ใสเหมือนแก้วค่ะโอ้โหใสเหมือนแก้วแต่ไม่ใช่แก้ว เป็นพลาสติกหนาขึ้น
เก็บเองไง
เป็นพลาสติกหนามากอันนี้
เป็นเป็นแบบพิเศษไงแบบใส
อ่าหนามากคือเขาจะเป็นเนื้อใสเหมือนแก้วเลยพลาสติกรุ่นนี้ขออนุญาตดูอุณหภูมิเขาบอกอุณหภูมิเราไหม
อืม อืม
แป๊บหนึ่งนะ มันใช่เวลามาเช็คอุณหภูมิตอนนี้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ขายไปศึกษาไปนะโอ้ขอบคุณที่เห็นใจพี่นะ ไม่มีอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงทนได้ถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสค่ะโอ้พี่สุธียังอยู่ไหมเนี่ย
ทนอยู่
เอ่อเก็บเก็บอุณหภูมิได้อ่าทนทนอุณหภูมิได้ที่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อย
มันมีรุ่นกลางรุ่นเล็ก
หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะรุ่นนี้เป็นเป็นพลาสติกแต่แต่ทนได้ถึงหนึ่งร้อยก็คือน้ำเดือดได้
รุ่นกลางแล้วก็รุ่น แบบใสไงพลาสติก
เออ ประมาณนี้แบบใสแต่แข็งแรงนะคะคุณพี่อ่ารุ่นนี้เท่าไหร่คะสรุป
หนึ่งร้อยครับ
อันนี้ร้อยหนึ่งคุณพี่ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนะคะคุณพี่สุธีอ่าไปต่อไปต่อ
ถูกต้องแบบเหลี่ยม แบบกลม
อันนี้เป็นแบบกลม เป็นแบบกลมพลาสติกเนื้อพลาสติกเหมือนกันพลาสติกใสนะคะ
ตัวใหม่แล้วนะสินค้าใหม่
อันนี้เป็นสินค้ามาใหม่
ถูกต้องถูกต้อง
ก็อันนี้เป็นแบบกลมแล้วก็ขนาดของเขาก็ ทนได้หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะอยู่ครับอยู่นะพี่สุธีอยู่เน็ตเราดีเลยมากเลยเราถามลูกค้าก่อนลูกค้าจะรู้นานมากเลยนะอ่ะ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะอันนี้ สี่ร้อยมิลลิลิตร ขนาดบรรจุนะคะเป็นเป็นแก้วใสค่ะเป็นแก้วใสนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่ใช่แก้วใส
อันนี้เท่าไหร่คะ
หกเก้าบาท
อันนี้หกสิบเก้าบาทค่ะคุณพี่อ๋อหกสิบเก้าบาทอ๋อถ้างั้นลูกค้าก็เลือกเป็นกระจกดีกว่าใช่ไหมพี่อ๋อราคาเท่ากันไซส์เท่ากันเป็นกระจกกับแก้วหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาทค่ะอ่ะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาค่ะคุณลูกค้าไซส์ใหญ่ขึ้นมายังเป็นพลาสติกอยู่นะคุณลูกค้าแบบแก้วเราจะจะมีไม่เยอะค่ะอ่า
มีมีสองแบบ ถูกต้อง ให้เลือกให้เลือก
อันนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะพี่เอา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 มาเทียบไซส์ให้ลูกค้าดูว่าต่างกันขนาดไหนไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ อ่าเดี๋ยวเทียบขนาดให้ดูนะคะว่าต่างกันยังไงอ่า นี่อันนี้คือความต่างอันนี้คือความต่างนะคุณลูกค้าอันนี้ไซส์นี้จะเท่าไหร่นะพี่
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทอ่า
สินค้าตัวใหม่ลดเลยหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทกับหกสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสนใจทักมานะคะ
ได้จ้า
โอเคปะไปต่อ พี่เน่งมีกระจกมาอีกอันนึงขออนุญาตโชว์แบบกระจกอีกอันนึงนะคะ
แก้ว แก้ว
โอ้ยแก้ว
ไม่ใช่กระจกส่องหน้า
อาจจะจะโชว์อ่ะอันนี้จะเป็นแบบแก้วอีกหนึ่งอันนะคะอ่านี่โอ้โหทีมงานเราขายคล่องนะเสียอย่างเดียวมือดำนี่แหละ
เอา คนเขาทำงานเนาะ
ไม่ได้ว่าใครเลยนะเนี่ย
ช่วยทำงานครับผม
เออรับได้นะพี่
เพื่อ เพื่อ
คนขย
เพื่อเพื่อครอบครัว
คน
คนขยันคนขยัน
คน คนเขาหยันนะพี่เอาแล้วพี่ล่ะ
คนขยัน มือมือใครสะอาดแสดงว่าคนนั้นไม่ได้ทำงาน
เอาตายแล้วเดี๋ยวหาป้ายก่อน ป้ายฝุ่นก่อนนะอ่ะ เป็นรุ่นแก้วอีกหนึ่งรุ่นนะคะพี่พี่สุธีคะนี่นี่แก้วพี่เน่งลูกค้าไม่เชื่อว่าเป็นแก้ว ลูกค้าไม่เชื่อ
ทดสอบทดสอบ
ลูกค้าไม่เชื่อ
เชื่อยัง
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเชื่อยังคะพี่ ยัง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 ไม่เชื่อยังไม่เชื่อ
อ๋อนี่เคาะตรงนี้ก็ได้แล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดังอยู่นะเนี่ยยังจะไม่เชื่อกันอยู่
พี่สุธีเชื่อยังคะ
เคาะยัง
แก้วเนาะลูกค้าแก้วนะแก้วนะอันนี้แก้วจริงๆอ่ะหนามากเลยนะเจเจหนา
แก้วแก้ว แก้วรอดู
หนามากหนามากพี่
มากหนามากหนามาก
หนาสิหนา
อ่ะขนาดนะคะคุณคุณพี่อันนี้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึงสี่ร้อยองศาเซลเซียสค่ะนี่มีอะไรอีกอะ
นะดู
เวฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็
ดูเราก่อนดู
เป็นแก้วอย่างดีนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ air tight แล้วก็ป้องกันแอร์เออเขาเรียกว่าอากาศเข้าไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นตัวไหน แบคทีเรีย
ใช่ครับ
แบคทีเรียได้ด้วยอะเจเจพูดหน่อย
จะมี มันจะมีซีลอยู่ตรงนี้ครับพี่เป็นเป็นซีล
เอ อ
ลูก
ยาง
อ่าเป็นซีลลูกยางอยู่
ยางลูกยาง
ใช่ครับ
เขาก็คืออากาศเข้าไม่ได้
ใช่พี่
อ่ะ
ป้องกันอากาศภายในออก
ตายอย่างเดียว
ภายนอกเข้าเออนะคะใครลองไปอยู่ในนั้นดูนะคะว่า
ตายอย่างเดียวเข้าแล้วไม่เข้าออก ตายอย่างเดียว
หายใจไม่ออก
<laughs> เท่าไหร่คะเนี่ยพี่เน่ง
นะ
เอ้ยพี่ลืมอันนี้
สี่สิบ
เท่าไหร่นะคะ
เก้าบาท
สี่สิบฮะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตกใจหมด เจ็ดสิบเก้าบาทเพิ่มมาอีกสิบบาท
ถูกต้อง
ก็สรุปแบบแก้วเรามีสองอันแบบเหลี่ยมกับแบบกลมนะคะก็เริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทถ้าเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เจ็ดสิบเก้าบาทโอ้โหถูกมากมีอะไรจะโชว์ลูกค้าอีกเคาะหัวแม่ค้าหน่อยอุ้ยจะดีเหรอพี่ จะดีเหรอพี่โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยอะ
แล้วก็เอาชุดรุ่นนี้เลยเอารุ่นนี้รุ่นกลางเลยเอา
อันไหนต่อ
อันนี้ไปเลยนะ
อ่ะไปเลย
นี่
อ่ะมาต่อค่ะอันนี้เป็นรุ่นรุ่นที่มีมานานแล้วแต่เราก็ยังขายอยู่
ไปเลย ไปเลยไม่ได้มันมีเงินค่ารถ
อะไรนะ ไปเลยไม่ได้
ไม่มีเงินค่ารถ
อันนี้เป็นกล่องซุปเปอร์ล็อกแบบว่า
แต่นั้นแบบดีไหม
เป็นแบบอ่ะเจเจโชว์เลยก็ล็อกสี่ทิศทางเป็นพลาสติกรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกขุ่นอ่ารุ่นนี้เป็นพลาสติกขุ่นก็คือมีมานานแล้วถ้าคุณลูกค้าสนใจรุ่นนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะก็รุ่นนี้ก็เวฟได้เหมือนกัน
จ้า
แต่ว่าเราต้องเปิดฝาเวฟเพราะว่าเขาจะไม่มีเขาจะไม่มี
อืม
รูระบายอากาศให้อ่าต้องเปิดฝานิดๆอ่า
แต่พวกนี้ต้องถนอมอาหารไงถนอมอาหารไง
รุ่นนี้แนะนำใส่เก็บเก็บของดีกว่าเนาะถนอมอาหารใส่เก็บถนอมอาหารถนอมผักถนอมเนื้อ
ครับ ใช่ ใช่
นะคะถนอมผลไม้จะยืดอายุเขาได้นานขึ้นจากพี่จากประสบการณ์ส่วนตัวเคยแบบบางคนใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะห่อห่อหนังสือพิมพ์พี่เหน่งได้ผลไหม แบบว่าถนอมผักด้วยการห่อหนังสือพิมพ์
ได้บัตรนอกบัตรนอก
ได้ผลไหมพี่
พอได้ซื้อพิมพ์นะ
หนูว่าไม่ได้ผลเหี่ยว
นอกมันนอก
เหี่ยวไม่ได้ผล
ต้องใส่
แต่ที่ได้ผลแน่นอนนะที่หนูใช้โดยส่วนตัวนะกล่องพลาสติกได้ผลแน่นอนเออเนี่ยกล่องซุปเปอร์ล็อคขอโทษ
ใส่ถุง
กล่องซุปเปอร์ล็อค <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเก้าบาทจ้า
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทเองคุณลูกค้าห้าสิบเก้าบาทเองโอ้โหถูกมากเลยกล่องใหญ่มากด้วยนะเขาบอกระบุกี่ลิตรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
นี่รุ่นกลางนะรุ่นกลางนะ
ห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าก็เวฟได้ใส่ช่อง freeze ได้นะคะนี่ ไม่มีสารตกค้างจ้ะรับประกันกับกล่องซุปเปอร์ล็อคค่ะเสียงแม่ค้าแหลมมากเลยอ่ะโอ้ยตายละ พี่ปรับสวิตช์ให้หนูเสียงโทนทุ้มหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
ลูกค้าบอกเสียงแหลมแหลมใช่ไหมพี่เสียงหนูแหลมเหรอ
อะ อะอาชีพเก่าอยู่แถวหากินแถวช่องจอม
แถวไหน ชีพซีลพลาสติกยี่เข้าเวฟจะละลายไหม
อะไรนะซีนเขาซีน
ซีลพลาสติกไม่ไม่ไม่ละลายไม่ละลาย
ตัวซีนมันอะ
ไม่ละลายไม่ละลาย
ไม่รู้ไม่เคยซีน
เขาเป็นยาง
มันเป็นยางกันความร้อน
เขาเป็นยางค่ะพี่ไม่ละลายไม่ละลายเขาเป็นยางเขาเป็นยาง
ไม่เคยใช้ที่บ้านไม่มีเวฟมีแต่แวฟ
เข้าเวฟได้ไม่ละลายพี่ไม่ละลาย คือ
อันนี้จะใหญ่
อันนี้ใหญ่มากรุ่นนี้ก็เป็นยางเหมือนกันพี่เขาจะเป็นยางที่ที่ทนความร้อนได้นะคุณพี่เพราะว่าเขาออกแบบมาแล้วแต่ละกล่อง
อันนี้มีตะแกรงใส่
คือเขาจะระบุเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะใช้ได้กี่องศานะพี่อ่าทนได้เท่าไหร่อ่า
อันนี้ตะแกรงนะ
เพราะว่าจริงๆพี่เวฟอ่ะมันไม่ลงคือมันไม่ได้ลงตรงพลาสติกไงใช่ไหมพี่พลาสติกมันอยู่ในในในฝาอีกทีหนึ่งอ่า พูดอะไรกันเนี่ย ป้องกันการ
แบคทีเรียเหรอ
อันนี้ร้อยยี่สิบองศาค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูหน่อยนะนี่ฉลากฉลาก ฉลากก่อนซื้อ ใช้ได้ในอุณหภูมิยี่สิบองศาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศาอันนี้กำลังปรับโหมดเสียงตัวเองไม่ให้แหลมอยู่นะคะ เจ๊ขำ
นี่มันเกิดธรรมชาติไง
ฟรีได้ไมโครเวฟได้นะคะเออบางคนเขาไม่ชอบเสียงแหลมไงพี่มันแสบแก้วหูเอออันนี้เท่าไหร่คะพี่
อ่า แปด
เก้าบาท
ตัวนี้แปดสิบ
เท่าไหร่นะ
แปดเก้า
เก้าบาท
แปดสิบเก้าค่ะคุณพี่รุ่นนี้ แปดสิบเก้าบาทคุณพี่นี่รุ่นนี้แปดสิบเก้าบาทเวฟได้คุณลูกค้าเวฟได้ก็คือ
รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่
แต่ละรุ่นอุณหภูมิจะไม่เท่ากันเนาะอ่าสูงสุดก็คือสี่ร้อยองศาเซลเซียสนะคะโอเคโอเคประมาณนี้มามีรุ่นไหนอีกคะเนี่ย
รุ่นกลางเลยรุ่นกลางเลยนี่เอาตัวตรงเลยตัวตรงนี่มันมีหลายแบบ
นี่
มีหลายแบบนี่ ถนอมไหม พวกขนมพวกอะไรไงใส่ของไง กระจุกกระจิกกระจักกระแจะเจาะแจ๊ะ
กระจุกกระจิกกระจอกกระแจกกล่องเก็บขนมดีกว่านะพี่เนาะทรงนี้
ถูกต้องถูกต้องมาใส่ขนมคุกกี้เออ
คุกกี้คุกกี้คุกกี้ คุกกี้ขนมอะไรก็ได้ที่เรากินไม่หมด
ถูกต้อง
เขาจะเก็บได้นานขึ้นเออถ้าเราไปใส่ถุงตัวถุงตัวเขาเองแล้วเราก็มัดยางไว้เปิดเรามากินหลัง
มันไม่ขึ้นราไง อากาศมันเข้ามันก็จะกรอบ
อ่า ปรากฏว่าเหนียวค่ะนะคะไม่เหนียวกล่องอันนี้คุณลูกค้าเชื่อช่วยได้ช่วยชีวิตช่วยช่วยถนอมอาหารได้ทุกประเภทเอ
อืมเหนียว อืมนี่แหละถนอมอาหาร
อนี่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 
นี่ครับขนาด
นี่นี่เอาเลยจัดเลยครับจัดเลยครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เอ็ม แอล
มิลลิลิตร
อ๋อมิลลิลิตรถูกต้องครับถูกต้องครับอ่า
ครับผม
อันนี้ขนาดเหรอ
นี่ขนาดไซส์นี้นะบรรจุนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ขนาดไซส์
มิลลิลิตรอ่ามิลลิลิตรป้องกันแบคทีเรียได้นะคะเอ่อ
สี่สิบเก้าบาท
อะไรอีกแค่นี้แหละแม่ค้าขายอะไรก็น่าสนใจทุกอย่างเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ย
อะไรคะ
สงสัยจะได้เงินเดือนขึ้นละ <laughs> หนูแคปนี่ไปให้อาเฮียดูได้ไหม
แคปเลย
ขายอะไรก็น่าสนโอ้ยนะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ร่วงนะคะ
พี่หนูพูดถึงไอเฮียพี่เป็นขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ก็ของว่าของเขาดีไง
พี่ พี่พูดถึงไอเฮียไม่ได้เลยเหรอ
อืมอันนี้ของเขาดีไง
พูดพูดถึงไอเฮียไม่ได้เลยเหรอ
มือไม้อ่อน
ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยนะอ่ะโอเคขอโทษขอโทษ เอาไปต่อไซส์สุดท้ายแล้วนะคุณพี่
อืม
ก็ยังไงใครสนใจในเนี้ยเราอาจจะโชว์ไซส์ไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเพราะว่า
ครบครบครบ ไซส์แล้วนะ
เออเพราะว่า คือมองมองถ้าถ้าเข้ามาเลือกในร้านเนี่ยพี่หนิงเขาจะเรียงไซส์ไว้ให้เรียบร้อยเลยคือชอบเล็กก็ซื้อเล็กชอบใหญ่ก็ซื้อใหญ่ชอบแบบแก้วก็ซื้อแบบแก้ว
ลองถูกต้อง ถูกต้อง
ชอบแบบพลาสติกคุณภาพดีพลาสติกคุณภาพปานกลางโอ้มีครบตรงนี้เลยที่สำคัญ
เล็กๆกลมกลม กลม กลมเล็กกลมใหญ่มีหมด
อันเนี้ยบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบทานอาหารสดใหม่หรือว่าอาหารที่แบบว่าอยากถนอมอาหารไว้นานๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราใช้กล่องประเภทนี้ตู้เย็นเราจะไม่มีกลิ่นถูกต้องไหมพี่ใช่คุณลูกค้าที่มีปัญหาแบบเปิดเปิดตู้เย็นออกมาแล้ว
เก็บได้ เป็นระเบียบ
แถวแถวแถวนี้มีไอ้ที่คั้นน้ำส้มไหมไอ้
กลิ่น บิบแบบเนี้ยแบบเนี้ยอืมอืม
ไม่ไอ้ตัวไอ้ตัวกดเลยนะ
อืม
ทิ้งหนูไปหมดทีนี้เอา ทิ้งหนูไปหมดเอา
ช่วยกันทำมาหากิน
ไซส์สุดท้ายไปซื้อมาใส่ถั่วใส่ถั่วถ้าจะดีเหรอพี่อ๋อ
<laughs> ดีดีดีอันนี้เคยซื้อไปอยู่
ดีมากพี่
มันก็จะคงสภาพอยู่นะ
ดีมากพี่ ถ้าถั่วแนะนำเป็นรุ่นไหนพี่ดูแลพี่สุธีหน่อยรุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละใส่ถั่วโอเคแล้วพี่
รุ่นนี้ก็ได้รุ่นไหนก็ได้มันมีหลายรุ่นอืม
รุ่นนี้ดีกว่าพี่พี่ใส่ถั่วกิโลพี่ <laughs> พาไปดูของสดหน่อยเป๊ะ
ต้องรอก่อนนะ
ได้ก็ได้พี่กล้าขอหนูก็พาไปเออดูมุมไหนดีพี่เดี๋ยวพาไป
รอก่อนนะ อืม
เดี๋ยวไปไปปิดท้ายด้วยของสดนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปได้อะ คือหน้าที่ไลฟ์สดก็คืออะไรนะช้อปปิ้งเป็นเพื่อนลูกค้านะคะ <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นไซส์สุดท้ายนี่พี่สุธีเห็นไหมในรูปเป็นถั่วพอดีเลยไซส์เนี้ยออกแบบมาเพื่อถั่วของพี่เลยนะเนี่ย
รุ่นได้ไหม อืม อืม
เดี๋ยวหนูเช็คขนาดให้พี่แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนาะพี่ใส่ถั่วไว้ทานเล่นเออ
เล็กไปว่า
อันนี้ใส่พวก snack พวกของทานเล่นจะดีเพราะว่ากล่องเขาไม่เปลืองเนื้อที่เนาะพี่เนาะเออนี่อันนี้เท่าไหร่พี่เน่ง
เล็ก มันจะเล็กไปไหม ตัวไหน
พี่เน่งบอกอันนี้จะเล็กไปไหมสี่สิบเก้าบาท
สามสาม
อันนี้ ฮะสามสิบเก้าบาทคุณพี่อันนี้สามสิบเก้าบาทนะถูกมากถูกมากของสดมุมไหนดีพี่เดี๋ยวจบกล่องเดี๋ยวพาไปของสดหน่อยนึง
หรือว่าจะเอาเป็นกลม อืม
มาพี่เน่งจบยังเรา
เอา ตราบองเอา
ปลาร้าบองมาต่อมาไซส์สุดท้ายค่ะเป็นไซส์ผลไม้โอเคได้ผลไม้นะเอออ่ะอันนี้ไซส์ปลาร้าบอง ผลไม้ประเภทไหนดีพี่
แอปเปิล
คือผลไม้เราเยอะไงพี่ถ้าพี่ไม่ระบุนี่แบบ
เยอะมาก
ใช่เยอะมากว่าพี่เน่งไปโฉบมายัง
ไม่ไม่เคยไป
ใช่ไหมอันนี้รุ่นใส่ปลาร้าบองนะคะนี่พี่สุธีระบุชนิดมาให้หน่อยอ่าไปโซนขายดีไหมลูกไหนดำลูกไหนแดงนะขายดีนะอืม
ลูกค้าตะหก
เดี๋ยวพาไปช็อปบูบิกเราจะไปผลไม้กันนะบูบิกไปกับพี่ไหม
อืม
อ่ะอันนี้รุ่นใส่ปลาร้าบองค่ะคุณลูกค้ารุ่นใส่ปลาร้าบองเล็กๆกระทัดรัดใส่น้ำพริกใส่อ่า
น้ำปรุงน้ำปลาเงี้ย
น้ำปงน้ำปลาหรือคุณลูกค้าที่แบบว่าทำกับข้าวประจำแล้วแบบจะหั่นแบบพวกเขาเรียกนะพี่
อืม อ๋อ พริกก็ได้อืม
กระเทียมเออกระเทียมพริกอะไรแบบเครื่องไว้แล้วเวลานั้นเราก็เปิดออกมาก็ทำกับข้าวได้เลยเออตำพริกตำอะไรอย่างงี้
จ้า จ้า
เก็บได้นานถนอมได้นานประสบการณ์ส่วนตัวนะพี่เป็นอาทิตย์ค่ะรับประกัน
จ้า อืม
รับประกันรับประกัน
แสดงว่าไม่มีคนพูด
กินเจ อ๋อพี่สุธีกินเจอ๋อโอเคโอเคอันนี้เท่าไหร่นะพี่สายบุญอีกแล้วยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบาทอันนี้ยี่สิบเก้าบาทบูบิกบูบิกบูบิกวันนี้เราไม่เจอกันเลยบูบิกไม่มาทำงานหรือเปล่าวันนี้
ไม่มาไม่มา
ใช่ไหม บูบิกอยู่บ้านเหรออ๋อโอเคโอเคพี่เน่งโอเคงั้นเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคุณลูกค้าสินค้าราคาพิเศษตรงนี้โอ้โหราคาถูกมากราคาถูกมากไม่รู้ทำไมพี่เหน่งกล้าขายถูกขนาดนี้ยังไงใครสนใจคุณลูกค้าดูนี่เลยโอ้โหเป็นไง
ใครเซลมา เองนะ
แม่ยังก็เหมือนโรงงานอยู่ตรงนี้เลยนะหลายแบบหลายไซส์คุณลูกค้าตั้งแต่ไซส์อะไรนะ ไซส์ปลาร้าบองไปจนถึงไซส์อะไรนะพี่
บิ๊กบิ๊ก
ไซส์ big big เลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่กำลังมองหากล่องถนอมอาหารไม่อยากให้ตู้เย็นมีกลิ่นแบบกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้วพี่ต้องเลือกใช้กล่องถนอมอาหารและที่สำคัญได้เก็บอาหารไว้นานๆนะคะก็คืออาหารแบบคุงเขาเรียกอะไรนะคุงคุณภาพของอาหารไว้นานๆนะวิตามิน
คงคง คงคง
คงคุงคงคงคุณค่าของอาหารไว้นานๆต้องเลือกใช้กล่องถนอมอาหารซุปเปอร์ล็อคที่ห้าง
คงคง
Taweekit Supercenter นะคะนี่เฉพาะที่ห้างด้วยนะที่อื่นไม่รู้
จ้า อืม ถูกต้องแล้วครับ
เรามีหลายไซส์ไงอ่าไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้อ่า
อืมข้างบนนี่แหละ
อ่ะโอเคค่ะสนใจยังไงก็แวะมาช้อปปิ้งกันเดี๋ยวจะพาไปที่แผนกอาหารสดต่อค่ะพาไปดูผลไม้นะคะพี่เหน่งไปด้วยกันไหมเนี่ย
แล้วจะไปแล้วนะ จ้า ไม่ไปจะไปห้องน้ำปวดฉี่
ไปต่อ ไปต่อ อ่ะขอบคุณลูกค่ะสวัสดีนะคะ บูบิ๊กเขาไล่ออกแล้วเหรอครับ
ไปแล้วแหละไปแล้ว
<laughs> บูบิ๊ก บูบิ๊กเขาไล่ออกแล้วพี่พี่สุธีทำไมเม้นแรงจังเนี่ย โอ้ ทานเจใช่ไหมพี่โอเค กล้าขอกล้าจัดนะเนี่ย ทานเจ อยากดูผลไม้สักครู่นะคะตาตาลายนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้จะตาลายนิดนึง เพราะว่ากล้องขยับนะจะพยายามให้นิ่งที่สุดค่ะ จริงๆอาหารเจเขามีขายนะคะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดหรือยังนะคะ เมนูเจ เยอะมาก ผลไม้เลยนะ มีอะไรบ้างพี่สะดุดตาไหนทักได้เลยนะคะคุณผู้ชมหกท่านนะคะ อยู่กับเราอีกแป๊บนึงนะคะนี่ เมนูแรกเลยค่ะส้มสายน้ำผึ้งแล้วกันค่ะ ส้มสายน้ำผึ้งวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะเบอร์ห้านะคะนี่ ส้มสายน้ำผึ้งนะคะกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ไปต่อคุณลูกค้า แคนตาลูปซันเลดี้นะคะนี่วันนี้ขาย กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทค่ะกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท สดสดนี่ ประมาณนี้ทานเจต้องหนักผลไม้มะละกอ มะละกอเลดี้นะคะวันนี้ขายกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทค่ะมะละกอเลดี้นะคะกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท ไปต่อนะคุณลูกค้า หนูจะสแกนที่น่าสนใจนะคะอะโวคาโดวันนี้ก็ยังอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบห้าบาทนะคะจะหมดแล้วอะโวคาโดค่ะขายดีมาก อีกหนึ่งรายการที่ขายดีค่ะนี่ ลูกพลับลูกละแปดบาท ลูกพลับลูกละแปดบาทมะละกอใช่ไหมพี่ดูไม่ทันใช่ไหม กลับไปใหม่กลับไปใหม่ อ๋อมะละกอมีสองแบบค่ะนี่อันนี้มะละกอฮอลแลนด์นะคะกิโลกรัมละสี่สิบบาทค่ะก็คือเป็นสุกกำลังทานเลยนะพี่อ่านี่ มะละกอฮอลแลนด์ค่ะ กิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะมีเลดี้กับฮอลแลนด์นะคะ มีเลดี้กับฮอลแลนด์นะคะนี่อันนี้เลดี้ค่ะเลดี้จะสามสิบห้าบาทก็คือสุกกำลังทานทั้งหมดเลยพี่นี่ หนูว่าใช่นะมันไม่เละมากไงเออกำลังทาน สามสิบห้าสี่สิบบาทประมาณนี้ค่ะมะละกอพี่ มีอะไรอีก นี่ลูกไหนตอนนี้เหลือแต่ลูกไหนดำแล้วอันนี้ก็สินค้าขายดีค่ะลูกไหน ลูกไหนถ้าสีดำเขาจะออกหวานแล้วก็จะนิ่มกว่าสีแดงนะคะลูกไหนลูกไหนวันนี้ขายลูกละห้าบาทค่ะ ลูกละห้าบาท โอเค แล้วก็มี แตงเมลอนนะคะเก้าสิบบาท แตงเมลอนกิโลกรัมละเก้าสิบบาท ประมาณนี้นะพี่ โอเคไหมคะพี่สุธี อ่ะองุ่นอีกหน่อยนึงอ่ะนี่องุ่นแดงเจ็ดสิบค่ะวันนี้องุ่นแดงเจ็ดสิบนะคะ องุ่นไร้เมล็ดวันนี้เก้าสิบบาทรุ่นนี้เป็นรุ่นเมล็ดไร้เมล็ดค่ะเก้าสิบบาทยาวไปครับเหรออ๋อมะละกอลูกใหญ่ไปใช่ไหมอ๋อมีไซส์เดียวซะด้วยเดี๋ยวพี่ นี่องุ่นน่าทานองุ่นน่าทาน ก็ประมาณนี้แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ต้องโชว์ก็คือ ผลไม้นอกเนี่ย ขายดีมาก ผลไม้นอก หมดแล้วด้วยสตรอเบอรี่หมดแล้ววันนี้อืม ยาวไปยาวไปคือมะละกอยาวไปใช่ไหมพี่อ๋อ มะละกอมีไซส์เดียว มะพร้าวเผายี่สิบบาทนะคะคุณลูกค้านี่มะพร้าวเผา ทุ่มหนึ่งค่อยเลิกครับอ๋อโอเคแวะมาดูพี่แวะมาดูนะคะ ประมาณนี้เนาะพี่สุธี ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคพี่สุธีบอกทุ่มหนึ่งจะแวะเข้ามาช้อปปิ้งนะ ก็ประมาณนี้ก็ ฝากไว้ด้วยคุณลูกค้านะคะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ แผนกอาหารสดเราก็มีผลไม้เข้ามาเรื่อยๆส่วนใหญ่จะประมาณวันศุกร์นะคะก็ทุกครั้งที่มีผลไม้เข้ามาใหม่เราก็จะมาไลฟ์สดให้คุณลูกค้ารู้จะได้ลูกค้าจะได้ทานของสดใหม่กันนะคะก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมไลฟ์สดนะคะวันนี้ก็ลาก่อนนะลาคุณลูกค้าทุกท่านลาคุณพี่สุธีนะคะลาบูบิ๊กนะไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีนะคะไปละค่ะ